แล้วคุณผู้หญิงล่ะครับ
ว่าไงคะ
เอ่อเดี๋ยวสร้างอารมณ์ให้ผมหน่อย
ฉันพอจะร้องได้คุณดูแล้วกันนะว่า
ถ้างั้น เดี๋ยวผมเนี่ยจะสอนคุณผู้หญิง ร้องลิเกก็แล้วกันนะครับ
จ้า
ค่อยๆสอนไปช้าๆแล้วกันนะ
เขาว่ากันว่าพระเอกลิเกเนี่ยเจ้าชู้ เจ้าชู้จริงๆหรือเปล่าอาจารย์
ก็อย่างที่ร้องไปไงครับว่านอกเรื่องอ่ะ ไม่เจ้าชู้อยู่แล้ว
เชื่อได้ไหมเนี่ย
เชื่อได้ เนื้อคู่กันแล
ก็
เสียงปรบ
้ว
คงไม่แคล้วกันไปได้
มือ กราบขอบคุณนะครับ
ถ้าเคยทำบุญร่วมไว้ ถึงจะยังไง ก็ต้อง เจอกัน
เขาเรียกบุพเพสันนิวาสสร้างสรรค์ คงเคยตักบาตรร่วมขันสร้างโบสถ์ร่วมกัน ไว้เมื่อชาติก่อน
น้องสบตาพี่ ไม่หลบตานี้ พี่รู้แน่ เพราะใจของพี่พ่ายแพ้
รักน้องสีแพรเสียแล้วแน่นอน
มือไวด้วย
รักเกิดจากใจ ใคร ไม่ได้เสื่อมสอน นี่ใช่ภาพลวงภาพหลอนที่รักบางอ่อนเพราะต้องบุพเพ พี่เป็นคนจริงพูดจริงทำจริง น้องหญิง อย่าเพิ่ง สนเท
อย่าพึ่งคว้างทิ้งนี่คือเพชรจริงไม่ใช่เพชรแก
ถ้ารักพี่แล้ว
เนี่ยพี่จ๋า
คู่
เนื้อคู่กัน
กันแล้วก็คงไม่แคล้วคงไม่คลาดถ้าเราทำบุญร่วมชาติก็ยอมเป็นทาสแม่ดวงสุดา
ก็
เขา
ไม่ใช่
บุพเพ
สันนิวาสเรียกหา
พี่จึงมั่นใจแน่นหนา ว่าขวัญชีวา คงไม่ตัดรอน
แม่ดูสิ
เสียงดีเหมือนกันนะครับเนี่ย
ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะไหนใครเขา
ให้รู้ไงว่าใช่ไหม
ไหนใครเขาบอกไงว่าไม่เจ้าชู้ มือไวจริงเลยนะพ่อพระเอก
อ๋อ ก็พอดีว่าจะสอนร้องลิเกครับมันก็ต้ มีเข้าโบสถ์เข้าพระเข้านากันบ้าง
มันเป็นเรื่องปกติใช่ไหม
ไม่ต้องอย่างนี้
อย่างนี้ด้วยเหรอ
ใช่
มันต้องใกล้ขนาดนี้เลยเหรอ
เอ้าเดี๋ยวคนดูเขาไม่ไม่อิน เนื้อคู่กันแล้
ก็คงไม่แคล้วกันไปได้
ว
ถ้าเคยทำบุญร่วมไว้ ถึงจะยังไง ก็ต้องเจอกัน
เขาเรียกบุพเพสันนิวาสสร้างสรรค์ คงเคยตักบาตรร่วมขันสร้างโบสถ์ร่วมกันไว้เมื่อชาติก่อน
น้องสบตาพี่ไม่หลบตานี้พี่รู้แน่เพราะใจของพี่พ่ายแพ้
รักน้องสีแพรเสียแล้วแน่นอนรักเกิดจากใจ ใครไม่ได้เสียมสอน ไม่ใช่ภาพลวงภาพหลอนพี่รักบังอ่อนเพราะต้องบุพเพ พี่เป็นคนจริงพูดจริงทำจริง น้องหญิง อย่าเพิ่ง สนเท
อย่าพึ่งคว้างทิ้งนี่คือเพชรจริงไม่ใช่เพชรเก
ถ้ารักพี่แล้วอย่ารวน อย่าเร นะน้องจ๋า เนื้อคู่กันแล้
ก็คงไม่แคล้วคงไม่คลาดถ้าเราทำบุญ
ว
ร่วมชาติ
ขอยอมเป็นทาสแม่ดวงสุดา
ขอเรียกบุพเพสันนิวาสเรียกหา
พี่จึงมั่นใจแน่นหนา ว่าขวัญ ชีวา คง ไม่ ตัดรอน
พี่พูดจริงๆนะ
พูดจริงครับ
เฮ้ย
เดี๋ยวมาต่อเพลงเร็วกันบ้างดีกว่า
ได้เลย
ขอบคุณเจ้าของรางวัลด้วยนะครับ เฮ้ย
ความรักความรักเจ้าข้าจู่ๆก็มาไม่ทันตั้งตัว
ดีๆนะ เพียงพบหน้าตาสบตาทำไมเรียกมาจ้องตามืดมัว
คุณแม่สุรัตน์ มองอะไรเขาดีไปทั่วดูจิตใจวิวไหวเต้นรัวกองจากดอกบัวคิดกลัวเสียเมื่อไร
คอยเวลาเขามายังไง อยากให้เขาเข้ามาใกล้ๆกระซิบอะไรก็ได้ที่ใจนึกเจอ พี่จอยนะคะ
ฝากเพลงลอยลงมา หอบรักมาจ้องตาเสนอ
ผู้ชายหล่อเหลาคนนั้นบังเอิญพบกันที่หน้าอำเภอ
เธอคงจำฉันได้นะเธอคนที่เธอจ้องตาจนเกิดเธอแอบเสนอรักไว้ที่สายตา
เหรอ ฟังเพลงและจงทราบว่าผู้ที่เธอนั้นเคยจ้องหน้าอยากน่าสบตาอีกครั้งที่หน้า อำเภอ
ความรักความรักเจ้าข้าจู่ๆก็มาไม่ทันตั้งตัว
เพียงพบหน้าตาสบตาทำไมเรียกมาจ้องตามืดมัว
มองอะไรเขาดีไปทั่วดูจิตใจเววไว้เต้นรัวคงจากดอกบัวคิดกลัวเสียเมื่อใด
คอยเวลาเขามายังไง อยากให้เขาเข้ามาใกล้ๆกระซิบอะไรก็ได้ที่ใจนึกเจอ
ฝากเพลงลอยลงมา หอบรักมาจ้องตาเสนอ
ผู้ชายหล่อเหลาคนนั้นบังเอิญพบกันที่หน้าอำเภอ
เธอคงจำฉันได้นะเธอคนที่เธอจ้องตาจนเกิดเธอแอบเสนอรักไว้ที่สายตา
ฟังเพลงและจงทราบว่าผู้ที่เธอนั้นเคยจ้องหน้าอยากน่าสบตาอีกครั้งที่หน้า อำเภอ น้องหญิง
ตามอะไรไม่ยากค่ะ
ขอบคุณมากนะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ